ทำได้ไงสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ วันนี้เรามากันแบบหน้าล้นๆอีกแล้ว วันนี้จะมาทำอะไรกันคะพี่มด
วันนี้เราจะมา Review อีกแล้วเป็น SiSSREViEW นะคะ SiSSME Review กัน
วันนี้
วันนี้
ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ใช่ไหม
ที่จะมาเสนอ
ที่อยากอะที่อยากกันที่เห็นคุยคุยกันมาสักพักแล้วอะว่าตูนกับทรายอยากอยากเล่นอะไรของเจ
ก็เห็นว่าชอบทำ Review ด้วย
เราก็อยากเล่นทุกอย่าง
ด้วยรองพื้น
แต่ช่วงนี้เห็นเจ๊ดังเรื่องกลบสิว
กบก็หน้าสักขนาดนี้ คือว่า
แต่เอาเอาหน้าให้เขาดูใกล้ๆหน่อยว่าทำไมมันถึงต้องกลบ
<laughs> หน้าสักขนาดนี้
อันนี้โดนยุงกัดนะคะ
เดี๋ยว ให้เขาดูหน่อยไหมอะว่าเจ๊ทำ how to อะไรไว้แล้วหนูๆสนใจ
อ่ะ ขึ้นภาพ
ตัดอ่ะขึ้นภาพนิดนึงค่ะ
ข้างๆเล็กๆก็พอ
อ่ะ
โอเคกลับมาต่อ
อืม
นะ
เราไม่ขายเธอมาก
ก็ เนี่ยค่ะเป็นเป็น how to ที่คนถามถึงเยอะเหมือนกันว่าทำไมกลบหน้าได้ขนาดนั้น ก็เป็นตัว IPSA ที่โมใช้อยู่แล้ว
ขอดู
อยากให้น้องได้ลอง
ใช่ เพราะเราก็อยากล่อง
ใช
ตัวนี้ชื่อว่า เอ่อ IPSA
Pure Protect Liquid Foundation
อืมเป็น
ใช่แล้วค่ะ
Foundation สูตรน้ำ
เราก็ไป search หาข้อมูลมาเรียบร้อย เพราะเราอยากลองมาก
ว่าทำไมพี่มดมันเวอร์เวิร์เวอร์กับตัวนี้ขนาดนั้นใช่ไหม
ถูก ตัวนี้ได้รางวัลด้วยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ตัวนี้ได้รางวัล
จาก magazine
magazine ของญี่ปุ่นที่ชื่อว่า บิ บิเทกิ
อะไรสักอย่างถ้าถ้าไปที่เคาน์เตอร์อะค่ะ
บิเทกิอืม
เขาก็จะแนะนำว่าตัวนี้เป็นพื้นตัวที่ได้รางวัลนะเป็นตัวที่แบบว่าถ้าคุณต้องการปกปิดเนี่ย
อืม ก็คือเรื่องเรื่องจุดด่างดำพวกจุดบกพร่องบนใบหน้าอย่างที่เจมด
ใช่เลย ใช่ คือพี่ไปบอกไปคุยกับเขาว่าเนี่ย
ได้กระทำ
สิวอะมันมีรอยคือเราไม่ได้มีสิวเป็นเม็ดขึ้นมา
มีรอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ได้อักเสบมาก
นูนนะ อ่ะแต่ว่ามันเป็นรอยสิวที่อักเสบเสร็จแล้วมันก็ทิ้งไว้
ทิ้งไว้
คือเขาก็เลยแนะนำ
อืมก็เลยอยากได้รองพื้นที่มันปกปิดใช่อะไรอย่างงี้
ใช่ที่ปกปิดอืม
อืม
แล้วเราก็เลยอยากจะปกปิดด้วย เพราะว่าตัวนี้ด้านคือดูอย่างนี้เหมือนไม่ไม่มีอะไรใช่ไหม
มา ซึ่ง
มาอยู่ตรงกลางหมดแล้ว
ดูดิ คือมดอะอยู่แบบอย่างเงี้ย เยอะๆเลยอะ
ก็เลยอยากบอกพี่มดว่าไงก็ขอลองดูสักนิดนึง เผื่อว่าจะเป็นรองพื้นในดวงใจอีกสักตัวหนึ่ง
ใช่ ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นการรวมของแสงอะที่ถาม ถ้าถามบี
มันเป็นการ
เอ ก็ก็เขาก็จะเออเออเขา
เอฟเฟกต์ใช่ไหม
เขามีเอฟเฟกต์หลายอย่างมากเลยนะ
บอกว่ามัน
ซึ่งจำแทบจะไม่หมด
วันนั้นที่พี่พาเดินเดินไปเดินดูกันอะที่ที่เคาน์เตอร์อะที่เขาเล่าให้
คือเหมือนอะไรดีทุกอย่าง
จะต้องให้
ฟัง
เราขึ้นเป็น
เออ
เดี๋ยวเรา
เป็นเท็กซ์รายละเอียดดีกว่า เพราะว่าจะได้อ่านกันด้วยว่ามันมีอะไรบ้าง
ใช่
ใช่
แต่ตอนนี้เนี่ยเราเราควรจะลองกัน
มา
แล้วก็มาแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหนึ่งเราจะใช้ฟองน้ำนะ
โอเค
อีกข้างหนึ่งเราจะใช้มือ
อืมฮึ
เทียบกันดีไหมจะได้ให้เห็นเห็นกันไปเลย คือปกติ
เอาเป็นว่าข้างหนึ่งเราลองก่อนดีกว่า ลองแล้วเราดูอีกข้างหนึ่งความแตกต่างก่อนดีกว่า
เออโอเค ได้ได้
อ่ะ เราจะมาเล่นกัน ขอนะคะ เขาก็เลยนะ
เอาเลยครับ
นี่แน่
พอพอเหรอ
พอก็ใช้บางๆก่อนไง
เออเออโอเค
ข้างเดียวนะข้างเดียว
ได้ อ่ะ ฟิ
ใช้ฟองน้ำเลยแล้วกันนะคะ
อืมเราดูตูนก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมายังยังไง
ก็ได้ได้อะไรเอาเลย
เอาเลย
อ่ะไปใกล้ๆหน่อยก็ได้งั้นน่ะ
เออไปให้เขาเห็น
เอาตายตาย
เราให้เธอคนเดียว
ไป ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเด่นดังเกินไป
เอาเถอะอะ ทำไมลงรองพื้นได้
ไม่เป็นอ่ะ
ไม่เป็น
ไม่ก็มีคนเขาเคยว่าว่าเราลงรองพื้นไม่เป็น
<laughs> อืม
แล้วเราก็ยังไม่เป็นอยู่นะปัจจุบัน แต่จริงๆเราควรจะมีกระจก
อาจจะถนัดใช้มือหรือเปล่า
ใช่ ปกติใช้มือหรือไม่ก็ใช้แปรง
เอามือมา
ใช้มือเลยแล้วกัน
อ่ะ
ขอขอบีบ เนื้อมัน
เป็นไงคะ
มันมีความเหมือนว่าเปลี่ยนเป็นแป้งอะไม่มีความมันหลงเหลืออยู่
ใช่
ไม่มีออย
เหมาะกับคนผิวมันนะอย่างมดผิวมันเนี่ยคือใช้ตัวนี้แล้วก็แบบชอบ
อืม ระหว่างวันก็ไม่มันใช่ไหมพี่มด
ไม่ก็คือจะมีมันที่จมูกแต่มันไม่ได้มันเยอะมากมายแต่ตัวเนี้ยมันจะ
อ๋อทีโซนใช่ไหม
ตอนแรกทาไปจะรู้สึกแมตหน่อยอะแต่ว่าสักพักจะดูเมื่อเหงื่อออกอาจจะดูฉ่ำอืม
อ๋อ อันนี้สีอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ
ก็ได้มั้ง
ก็ได้ใช่ไหม
ได้
โอเค
มันเป็นเพราะมันปกปิดเรียบไปหมดแล้วเจ๊ก็เลยรู้สึกว่า
มัน
ดู
มันเพี้ยน
มันหน้ามันต่างเห็นไหมล่ะ
เออ แต่ว่ามัน
เห็นไหมล่ะ
มันมีการสะท้อนแสงจริงพี่มด
ใช่ไหมใช่ไหม
คือมันเหมือนว่าจริงๆมันปกปิดได้พอสมควร
อ่าฮะ
แต่ด้วยความที่มันสะท้อนทำให้มันเหมือนกระจ่างไป ไม่เห็นรอยดำ
ใช่คือจริงๆถ้ามีถ้าตรงรอยอ่ะมันสามารถแบบแท็บนิ้วแตะลงไป
เล่นเป็น layer ทับเข้าไปอีก
เออเป็น layer ตรงส่วนที่มีรอยนะคะเรากดกดลงไปเนี่ยมันก็จะ
อืมก็นี่กระจ่าง
ก็แสดงว่ามันไม่ได้เนื้อหนาหนักมาก แต่สามารถปกปิดได้เพราะไม่งั้นถ้าเป็นรองพื้นที่เนื้อหนาหนักมากๆมันจะ
ใช่
มันจะแทนไม่ได้
ไม่สามารถเล่น layer ได้
อือหือ
ใช่ เพราะมันจะยิ่งหนาเข้าไปใหญ่
อืม
อ่ะเล่นกันบ้างเถอะ
อ่ะ
วิแต่ยิ่งแบบ
เป็นไงล่ะ
อืม
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอนะโอนะ โอนะ ถ้ามีกระจกนี่
แจ่มเลยใช่ไหม
สุดยอดสุดยอด
ลองดูฟิโอลง
นี่คือคนที่ลงฟองน้ำเป็นนะ
ไม่เป็น
ไม่แต่ให้เห็นว่าผิวฟิโออ่ะแดงใช่ไหม
อืม
ตัวเนี้ยมันจะมันจะกลบได้
มันมีการกระจาย
รู้สึกว่ามีการกระจายแสงใช่ไหม
อืม นี่นี่ทาแบบครึ่งหน้าเหมือนเป็นหน้ากากหน้าผากยังไม่ทา
โอ้ไม่ถนัดเหมือนกันขอนิ้วละ
มือเลยแล้วกันเนาะ
โอ้แห้งเร็วมาก
แนะนำว่า
มันเหมือนเปลี่ยนเป็นเนื้อแป้งอะเนาะ
ใช่นี่นะคะรอยมดขนาดเนี้ย
จริงๆแล้วเขาบอกให้ใช้กับกับฟองน้ำนะแต่ว่าเรา
ด้วยความที่ไม่ถนัดใช่ไหม
<laughs>
มดก็เราก็แท็บไป
คือถ้าใช้ฟองน้ำประสิทธิภาพจะได้สมบูรณ์แบบที่เขาต้องการ
ใช่ มันจะไม่มีอุณหภูมิของมือมาเกี่ยวข้อง
เห็นไหม <laughs> มันหายไป
เราสนุกกันมากมาย แล้วทำไมคนนั้นต้องใกล้กล้องมาก
มองไม่เห็นนะสายตาสั้น
โอ้ god หน้าผ่องมาก
เหมือนเป็นสาว ผ่องไหมล่ะ
มันผ่อง
ไม่ต้องทาแป้งก็ได้มั้ง ถ้าสำหรับคนที่แบบว่า
อาจจะต้องทาคอนิดนึงให้มันเท่ากัน
อืม
นี่ฟิวทาข้างเดียวหรือสองข้าง
ข้างเดียว
ข้างนี้ใช่ไหมก็ใช่สิ
มองก็เห็นอะ
เออเพราะด้านนี้ยัง
อืม
ขนาดขาวยังมองแล้วรู้เรื่องอะ
แดง
เพราะว่ารอยแดงมันหาย
คือ คนอาจจะงงว่าทำไมมดใช้สีขาวขนาดนี้ <laughs> แต่ว่าพอเดี๋ยวสักพักเนี่ยค่ะ มันจะกลืนหายไปแล้วเราใช้แป้ง มดใช้แป้งสีที่เข้มหน่อยใช่
สีเข้มใช่ไหม
เห็นไหมรอย
คือมันต้องทิ้งให้ให้เซ็ตเซ็ตตัวนิดนึง
มันเซ็ตตัว
นี่นะ รอยเล็กๆ
แต่มันเกลี่ยง่ายนะ ดูดิ คือแทบไม่แทบไม่เป็นไม่เป็นคราบเลยอะ
เนี่ยค่ะ กดกดกดทับลงไป เห็นไหม หาย
มันเป็นเพราะว่า ไอ้ Pure Protect Liquid Foundation อะ
อือหือ
มันเป็นสูตรน้ำแล้วมันแห้งเร็ว
ใช่
คือไม่เหนอะแล้วมันก็เลยแท็บแท็บได้เรื่อยๆ
เราสามารถ นั่งกินข้าวกันไปแต่งหน้าแท็บกันไปเนี่ย
อืม
ให้ดูว่ามันเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่ต้องแบบ
อ่ะ ลองให้ดูครึ่งหน้าพอจะได้เห็น
ดูหน้าตูนดิ
ขาวเด้งขาวเด้ง
ขาวเด้งแบบ
ที่จริงเขามีให้เลือกหกเฉดสีนะ
ใช่ใช่
อืม เดี๋ยวเราจะไปเลือก เลือกเพิ่มเอาอีกเอาอีกสักสองเฉดสีมาไว้ที่บ้าน
<laughs>
อ้าวจริงๆการแต่งหน้ามันต้องมีหลายๆเฉดไว้นะพี่มด
ไว้เอาไว้เฉด
เพราะว่าผิว
อืม
ใช่ไหม
ของเราสามารถเปลี่ยนได้ทุกวัน
ผิวเรามันเปลี่ยน ชอบนะชอบ
อืม
ช่วงนี้ใต้ตาคล้ำนะ
อ้าวแล้วทำไมฟิวโอไม่เอาให้จบสองเนี่ยข้างอ่ะ
ให้ดูประสิทธิภาพไง
ก็ให้ดูอย่างละครึ่ง
อืม
แต่ของพี่มด มันไม่สีไม่เพี้ยนนะ
เพี้ยนไหมไม่เพี้ยนใช่ไหมเพราะว่ามัน
ไม่เพี้ยนนะ
ตอนนี้หน้าพี่ขาวขึ้น
อืม
ก็เราขโมยของพี่มนต์มาเล่น
ด้วยแหละ
เพราะมันมันจะเพี้ยนกับเขาได้อย่างไรมันเพี้ยนกับเรา
ไม่แต่ว่าเข้าใจว่าว่า อยู่บนหน้าพี่มันก็ขาว อยู่บนหน้าพี่มด มันไม่ได้ขาวมากอ่ะ
มัน อืม
มันพอดีเขาไง
อืม แต่แต่ว่าพี่ดำกว่าพี่มดเหรอทำไมมันถึงขาว
ไม่หนูว่า undertone หรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะ คือพี่มีความเหลืองที่ตัวปะ
เอาแต่พี่มดหน้าขาวนะ
ดูดิอะตูนขาวอ่ะพี่อีกนะ ผิวจริงๆอ่ะแล้วแต่หน้าพี่ช่วงนี้มันขาวขึ้นไงแล้วมันก็เลยมาสีจะแมทกับตูนได้ ฟีโอก็ได้ไง ช่วงนี้เราขาว <laughs> เราไม่ดำแล้ว หรือเปล่า
มันไม่ด้านดีนะ ดูในดูในในนี้
เหมือนว่าจะด้านเหมือนว่าจะแบบเหมือนว่าจะด้านแต่แต่ความรู้สึกที่มันอยู่ที่ผิวมันมันโอเคไหม
ใช่เหมือนเหมือนแห้งแต่มันไม่แห้ง
เนี่ยหันซ้ายหันขวาให้ดู
แต่เราไม่ใช้แป้งต่อดีกว่า เรารู้สึกว่ามันพอดีอ่ะเออ
ชอบใช่ไหม คืออย่างมดหน้ามันเนี่ยค่ะสำหรับคนท่ามันเนี่ยหน้าหน้าผิวผสมเนี่ยลงแป้งแป้งฝุ่นทับไปซะหน่อยโอเคแต่ถ้าอย่างตูนหน้าผิวแห้งอยู่แล้วอ่ะ
เราลงแป้ง ฝุ่น ไม่ต้อง
มันได้ลุกอย่างเงี้ย
มันโอเคอ่ะ มันลุกมันกึ่ง มันเหมือนทาแป้งแล้วมันเหมือนทารองพื้นทาแป้ง
อือหือ
มันพอดีพอดีนะ
มันกำลังดีเนาะไม่ matte ไปไม่ไม่มันไป
แน่ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ตัวนี้ขโมยอีกแล้ว <laughs> เอาทุกงานเลยอะ
เดี๋ยวคราวหน้ามดจะขอที่ตูนใช้ทรายใช้มาคุยกันบ้างมา Review กันบ้างนะ
ยังไม่ให้หรอก
เอ้ย พี่โอทำไมไม่เอาให้จบเลยจ๊ะนั่นน่ะ
อะ
นี่เอาจากตรงนี้ไหม
แต่เราอยากให้เขาเห็นเอออันนี้ก็ได้
อ่าล่ะเอาตรงนี้
หน้าเราขาวเด้ง
เด้งตูน แต่เด้งแบบแบบไม่ไม่ได้แบบ
ไม่โบ๊ะใช่ไหม
เออไม่โบนะ พี่ว่าโอเค
โอ้เมื่อกี้เห็นเลยใช่ไหมว่ามันกบแดงออกไป
มันกบแดงฟิโอหมดเลยเนี่ยอ่ะให้ดูชัดๆเลย ตอนแรกฟิโอหน้าแดง แล้วเนี่ยมันมันกบออกไป
ขโมยค่ะ
สงสัยต้องได้เป็น ไอ โอ ดับเบิลยู เราแล้วล่ะ
ใช่ไหม
Item of the Week แล้วเนี่ย เราว่า
เพราะว่าส่วนใหญ่ตูนจะเลือกตัวที่แบบเด็ดๆ ไปอยู่ใน item of the week ของตูน
นี่ทยอย นี่มันไม่ใช่ of the week นะ of the day แล้วเนี่ยตูนอะออก
ดูหน้าพี่โอดิ ไม่ต้องทาแป้งก็ได้มั้ง
อ่าเหลือเหลืออีก area หนึ่ง
โอเค โอเค โอเค
มีอยู่บล็อกนึง
<laughs> หมดยัง
หมดเหลือแค่นี้
ขโมยค่ะ
ชอบนะ
ก็เนี่ยค่ะ ก็พี่น้องกันก็แบ่งแบ่งปันกันเนาะ
เฮ้ย มันเกี่ยง เกี่ยงง่ายสำหรับคนที่ไม่ไม่ถนัดลงรองพื้น
เราก็ SiSSME ก็มาแบ่งให้แฟนๆ SiSSME ดูกันว่า ให้เห็นกันจะๆค่ะ เราโชว์กันให้เห็นว่าผิวแย่ๆน่าดู
กลับเป็นหน้าคนแล้ว
เป็นไงคะ
เออ มันดูหายไปเลยรอยแดงรอย
นี่มดเนี่ยมดยังไม่ไม่ได้กบทับ ถ้าเกิดเราแถบทับไปอีกนะ เคลียร์หมดหน้าเลย
จะบอกว่ามัน
อืม
ชอบไหม
มันแปลกนะที่สีเดียวกันสามารถแมทช์กับ ทุกผิวหน้าได้
ดูดิอะของพี่มันก็คืนเป็นเป็นอีกแบบ
อืมก็สีพี่หมดตูนก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ของตูน เพราะว่าเขาบอกแล้วว่ามันเป็น
เทคโนโลยีใหม่เหรอ
แต่เทคโนโลยี
อ๋อว่า
ที่เขาบอกแสง
สามสีเหลืองชมพูฟ้าหรืออะไรสักอย่าง
ตอนแรกไปฟังก็งงว่า แสงแสงฟ้าแสงเหลืองแสงชมพูของแป้งเป็นเทคโนโลยีที่มีการผสมแป้งสามสีลงลงในนี้แล้วมันทำให้เหมือนแบบ
อืม
สะท้อน
มันสะท้อนออกมาในแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เด้งอ่ะชอบเด้งอ่ะเด้งอ่ะ
เออจ้ะ โอเค
โอเค
ถ้าใครอยากไปลองก็ไปลองได้ที่เคาน์เตอร์ของ
แหละ
IPSA
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ SiSSME นะคะ ขอลาไปก่อนกับหน้าเด้งๆ ใสๆ ธรรมชาติขนาดนี้นะคะ
อืมเดี๋ยวเราไปแย่ง
แล้วก็อย่าลืมติดต่อ ติดต่อ ติดติดตาม
ติดตาม
SiSSME ในวิดีโอ ข้างหน้าๆต่อไป แล้วก็รัก SiSSME นานๆนะคะ
จ้า
ขอบคุณ IPSA ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าว เปิดอัดวิดีโอมา
Nobody, nobody but you. I want nobody, nobody.